โบว์เซรามิก เออวันนี้ร้านโบว์เซรามิกอยู่ที่ บางบอนห้านะครับช่วง นี่ฮะตรงข้ามก็จะเป็นร้านรถรถ นะเลือดรถแล้วก็สุรชัยเคหะนะอยู่แถวๆนี้นะครับ เห็นว่าช่วงนี้ งดล้างสต็อกเริ่มกิจการกลับต่างจังหวัด โอ้โหแบบ นะฮะราคาตั้งแต่ยี่สิบบาทสามสิบบาท นะ ทุกคนครับวันนี้พาทุกคนมาดู นะฮะ ร้านเซรามิกราคาถูกราคาไม่แพงที่บางบอนห้าครับ มาดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับราคาตั้งแต่หลักสิบบาทเลยนะฮะตั้งแต่หลักสิบบาทแล้วก็เจ้าของร้าน ใจดีแล้วก็ทำเลนี่ฮะถนนหนทาง ที่ บางบอนห้านะครับปักหมุดมาได้เลย ร้าน โบเซรามิกนะครับ หรือว่าเนี่ยร้าน จ.จานดี้ดีเนี่ยปักหมุดมาใน จี พี เอส เลยถ้าใครมาไม่ถูกนะ นะครับ ก็ จะมี นี่เลยดุก มีเหยียบ เห็นไหมฮะ อันนี้สิบบาท
สิบบาท ต้อง
สิบบาท
ต้องต้องขอดูเลยดิ
สิบบาท มีแก้วกาแฟ โอ้โห แก้วกาแฟ เนี่ยฮะทุกคนครับ สวยๆเนี่ย ทำจากเซรามิกอย่างดี อันนี้ก็ ราคายี่สิบบาท นะฮะ เหมาะมากเนี่ย
แล้วเซรามิกคืออะไร
ฮะ
เซรามิกคืออะไร
เซรามิก ก็คือกระเบื้องเลยลูก
กระเบื้อง
เออ นะฮะอันนี้ก็จะเป็นหมวดแก้วนะครับทั้งหมดเลยส่องไปที่นี่ลูกส่องไปที่ส่องไปที่ นี่ฮะ นี่ ก็จะเป็นแก้วกาแฟ ราคาเริ่มต้นที่สิบบาทแล้วก็ นะยี่สิบบาทนะครับแล้วก็ดูฮะ โอ้โหถูกมากเลยอ่ะสามใบยี่สิบมีโปรโมชั่นด้วย สามใบยี่สิบบาทนะครับ เห็นแล้วก็โอ้โหน่าซื้อมากๆเลยพ่อชอบไปดิ ก็ อืมเหมาะสลับคอกาแฟเพราะว่าตอนเช้าต้องไปดื่มกาแฟตอนตอนเช้าๆนะต้องไปดื่มกาแฟ หน้าบ้านเราก็เอา นี่ฮะ เพราะว่าราคาไม่แพงนะ แล้วก็สวยด้วยนะครับมีตั้งหลากหลายสีนะ นะฮะหลากหลายสี แบบนี้ก็มีดูสิ ราคายี่สิบบาท สวยมากเลยอาจารย์ เออนะ แบบเอ้าเนี่ยทุกคนครับมาดูพาทุกคนมาดูวันนี้ลดล้างสต็อก นะอุ้ยอันนี้อะไรเนี่ย นี่ฮะ เป็นกาน้ำก็มีกา ต้มชาเนาะ ยี่สิบบาท นะยี่สิบบาทนะครับ นะมีแก้วกาแฟ สวยๆแปลกๆนะเยอะแยะเลย ในราคายี่สิบบาทนะครับทุกคนเอ้าเมื่อ นะเรามาดูด้านนี้แล้วนะครับเป็นบวดแก้วกาแฟนะครับเรามาดู ครับอาจารย์ อันนี้คือ
ไซส์ใหญ่ครับผม
ชาม
ตาม
ชามเซรามิก
ขนาดจัมโบ้
ขนาดจัมโบ้ป๊อดใหญ่มากเลย
ใบห้าสิบห้าบาทครับผม
โอ้
มีหลากหลายสีครับผม
โอ้
สีขาวก็มีค่ะ
ระบบไซส์ใหญ่
สีขาวก็มีนะคะ
อันนี้ไซส์ใหญ่นะฮะ
ไซส์ใหญ่ค่ะ
อ๋อ ใส่เป็นก่อนฮะ ไซส์ใหญ่
นี่ไซส์ใหญ่ค่ะ
ป๊อดสวยด้วย
สวยเหมือนคนถือเลยไหม
<laughs> นี่ครับทุกคนครับใบละห้าสิบห้าบาทนะฮะอันนี้เอาไปชามใหญ่ๆเนี่ย สำหรับคนกินจู่ๆนะ
ใช่ค่ะ แบบเย็นตาโฟฟ้าผ่าเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยว ฮะ
<laughs> ได้เลยค่ะ
ใช้ได้หลายอย่างครับเอาไปโอ้ยนะ
ใช่
ใส่นู่นใส่นี่ได้เยอะเลย ใบใหญ่มากราคาไม่แพงนะครับ
ไม่แพงนะคะ สนใจโบเซรามิกค่ะจาจานดี้ดี
โปรเซรามิกนะ
ค่ะ
ฮะไม่มีอะไรไม่อะไรนะนอกจากชามนะครับที่เป็นชามใบใหญ่ ถ้วย อ๋ออันนี้
อันนี้เป็นกระถางปลูกต้นไม้ค่ะ
อ๋อกระถางปลูกต้นไม้
ใช่กระถางปลูกต้นไม้ข้างล่างด้านล่างมีรูค่ะมีรูสำหรับให้น้ำออกได้ค่ะ
อ๋อ ไม่รู้ในนี้ก็ยี่สิบอ่าตอนนี้ห้าสิบห้าบาท
ห้าสิบห้า ค่ะ
อ๋อ
ห้าบาท
ห้าสิบห้าบาท
มีหลากหลายค่ะหลากหลายอย่างนี้ก็จะเป็นจานแบบ สวยๆมีลายสวยๆเยอะแยะค่ะ
ครับ
มีลวดลายเยอะแยะค่ะ อย่างใบนี้ค่ะ
ครับ
สวยค่ะ
อันนี้ยี่สิบเก้าบาท
ใช่ค่ะยี่สิบเก้าบาทซื้อแล้วเหมือนได้เปล่านะคะ
โอ้ ครับผม ใบ สวยๆทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะ
อืม นี่ฮะ อ๋อเขาจะมีเป็นกองเป็นกองเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ละกองก็จะมีราคาบอกชัดเจนในยี่สิบเก้าบาท
ใช่ค่ะมีราคาบอกค่ะค่ะยี่สิบเก้าบาทค่ะ
อืมจานหกสิบเก้าบาทจานใบใหญ่
ใช่ค่ะ
อือหือ
มีหลายแบบค่ะนี่แบบนี้ก็มีค่ะ นี่ก็ใหญ่นะคะ
ครับ อันนี้ราคา
สามสิบห้าบาทค่ะ
สามสิบห้าบาทครับทุกคนครับ
ค่ะ
ใบใหญ่ๆเลย นะฮะ
มีหลายสีด้วยค่ะมีหลายสีด้วยค่ะ
ถือว่าคุ้มค่ามากๆมีหลายสีให้เลือกอ่ะส่องไปทั้งเลยลูก
ค่ะมีหลายสี จะเป็นแจกันเป็นอะไรก็มีค่ะ
อืม
มีหลายแบบค่ะ มีถ้วยเล็กๆเยอะค่ะ
มีหลายแบบ
แล้วเป็นแบบเป็นเหยือกน้ำร้อนอะไรก็มีนะคะมี
เดี๋ยวมันร้อนลูก
ค่ะมีค่ะ
สองไปไป
มีเหยือกน้ำร้อนด้วยค่ะ
อืม
นี่เห็นไหมหรือว่าจะเป็นถาดแบบนี้ก็มีนะคะ
ครับ
เนี่ยเหยือกน้ำร้อนเนี่ยค่ะ
อันนี้ก็ห้าสิบห้าบาท
นี่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
อาจารย์
ห้าสิบบาท
เอาห้าสิบบาทค่ะ
คุ้มมากๆอ่ะ
ห้าสิบบาทนะคะ
บอกสำหรับเอาไปใส่ชานะ
ใช่นี่อ่าเห็นไหมคะนี่เดี๋ยวอาจารย์ อาจารย์เห็นไหมคะเนี่ย อันนี้ชงกาแฟ ใหญ่จุใจเลยนะคะเนี่ย
โอ้
สวยด้วยนะคะ
คู่ละร้อย
ค่ะ
ใบละห้าสิบห้า
ค่ะ คุ้มนะคะ คุ้มค่ะ
สุดยอดเลยนะฮะเอาดีฮะ
สวยมากค่ะ มีเยอะค่ะ
อ่ะ
มีเยอะค่ะ
โอ้หลากหลายครับทุกคนครับดูฮะ
หลากหลายค่ะหลากหลายค่ะ ดูได้เลยค่ะมีหลากหลายนะคะ
ราคาหลักสิบขึ้นไป
เริ่มต้นตั้งแต่สิบบาทเลยนะคะ
อันนี้ใบละยี่สิบบาท
ค่ะ ค่ะ ด้านนี้ยี่สิบบาทค่ะ นะคะ สวย สวยค่ะ สวยมากเลยค่ะ สวย ยี่สิบบาทนะคะ เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นใส่น้ำแข็งใส หรือว่าจะเป็นใส่พวกน้ำซุปอะไรก็ได้ค่ะ
อืมใช่ใบใหญ่มาก
เนี่ยสวยค่ะ เนี่ยด้านนี้ก็สวยค่ะ
เหมาะมากๆเลย
เริ่มต้นที่สิบบาทนะคะ
นี่
ด้านนู้นก็สิบบาทหมดเลยค่ะ และด้านนี้ยี่สิบบาท
โอ้
ด้านนี้สิบบาท
ย
เห็นไหมคะ แก้วละสิบบาท
อันนี้โรงงานมาเองนะฮะทำไมขายขายขายถูกจังเลย
ใช่ค่ะ อาจารย์ อันนี้เขาถามว่าโรงงานเรามาเองไหมคะ ค่ะ
ส่งตรงจากโรงงานเลย
ใช่ค่ะ
โอ้ เนี่ยเพราะว่าดูแล้วของมีคุณภาพมากแล้วก็
นี่ดูลวดลายเห็นไหมคะ
สวยๆทั้งนั้นเลย
ลวดลายสวยมีลวดลายสวยด้วย
ราคาไม่แพง
มีแบบลวดลายก็มีนะคะ นะคะ
อืม
ห้าบาท
นะฮะสวยๆทั้งนั้นเลย
ค่ะ
คุ้มค่ามากครับทุกคนครับผมมาดูแล้วราคา คือไม่เกินร้อยอ่ะไม่เกินร้อยอ่ะแต่ละอย่างเริ่มที่เริ่มต้นที่สิบบาทแล้วก็ยี่สิบบาท
การเริ่มต้น สิบบาทค่ะ สิบบาท ถ้วยจานชามนะคะ
เออ
โบเซรามิก จอจานดีดีค่ะ
โอ้
บางบอนห้านะคะ
ครับผมอันนี้ส่งออนไลน์ไหมครับ
อ่า ได้ค่ะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ
อื
ได้เลยค่ะ
ม
กับอาจารย์นพโพธารามนะคะ
อาจารย์นพพราม
ค่ะโพธารามค่ะ
แล้วยังไงเดี๋ยวผมจะ ลงเบอร์โทร ไว้ใต้คลิปนะครับเผื่อใครสนใจอยากได้นะครับ คือ ว่าจะเป็นแก้วกาแฟ
ค่ะ
ถ้วยชามอะไรต่างๆที่เป็นผลิตภัณฑ์เซรามิก
ถ้วยจานชามกระถางกระถางต้นไม้หรือว่าจะเป็นจานน้ำร้อนอะไรมีทุกชนิดค่ะ
ครับ ก็ทักมาได้เลยเนาะยังไงเดี๋ยวผมติดเบอร์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับเผื่อใครสนใจอยากได้แต่ไม่มีเวลามา คือ
เราเราจัดส่งให้ได้ค่ะ
ส่งให้ได้เนาะ
ค่ะ แจ้งที่อยู่เบอร์โทรมา เดี๋ยวเรานพโพธารามจัดส่งถึงที่เลยค่ะ
ครับผมอยากได้ลวดลายแบบไหนส่งลายให้ดูเลย
ค่ะ
แลกลายกันแล้วส่งลายให้ดูเลย ว่าเอออยากได้ลายแบบนี้แบบนี้นะครับกี่ใบกี่ใบ ส่งได้ นะครับ
รับรองว่าคุ้มค่าค่ะคุ้มค่าราคาสินค้าไม่แพงด้วยนะคะ ที่โบเซรามิกค่ะ
ใบใหญ่ๆเนี่ยดูสิ ยี่สิบบาท
ค่ะยี่สิบบาทค่ะ
ยี่สิบบาทได้ซื้อบ้างเลยอ่ะ อืม เนี่ยฮะ
สวยค่ะ
สวยฮะสวยจริงๆ
และสวยค่ะมีหลายสีให้เลือกกันนะคะ
เนี่ยยี่สิบบาท ยี่สิบบาททุกคน เออ เหมาะมากๆเลย
เหมือนเหมือนเหมือนอันนั้นเห็นไหมคะเนี่ยกระถางต้นไม้เห็นไหมคะเนี่ยที่มีเชือกเชือกดึงเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยด้านนี้เห็นไหมคะเนี่ย
ยี่สิบบาท
พี่เห็นไหมคะเนี่ยที่เป็นเป็นเป็นกระถางมีเชือกดึงเห็นไหมสวยเห็นไหมคะเนี่ย
ครับผมอันนี้คืออะไรครับพี่
แบบเป็นเป็นกระถางเหมือนใส่ใส่ใส่ต้นไม้เนี่ยค่ะเราใส่ต้นไม้ได้แล้วก็เออดึงให้น้ำออกได้อะไรได้แล้วสำหรับปลูกต้นไม้เห็นไหมคะ
ขยับไปนิด อ๋อ อ๋ออันนี้สำหรับกระถางต้นไม้
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะเนี่ยเนี่ย
อืม
สวยไหมคะ
เป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ มีกล่องเรียบร้อยค่ะเนี่ยค่ะ
นี่ฮะ
สำหรับต้นไม้ค่ะ
เป็นไม้กระถางเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ไว้สวยงามค่ะ เราจะตั้งไว้ในบ้านก็ได้หรือว่าในห้องพักผ่อนอะไรในห้องโถงอะไรก็ได้ค่ะ
ครับ ยี่สิบห้าบาทครับทุกคน กระถางต้นไม้ นะฮะ อันนี้สำหรับเวลาน้ำเขาซึมออกมา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เราน้ำปุ๊บเขาจะซึมออกตรงนี้
ใช่
นะฮะกระถางต้นไม้สวยๆ อันนี้เอาไว้ในบ้านให้เลยนะครับ
ใช่ค่ะเอาไว้ในห้องแบบปลูกพวก
เป็นกระถางต้นไม้ไม้พุ่มเล็กๆอื
พวกต้นไม้จะสำหรับดูด ดูดอากาศอะไรอย่างเงี้ยค่ะฟอกอากาศได้
ม ครับผม นี่ฮะอันนี้ก็จะเป็นจานใบใหญ่เลยเนาะ
ค่ะจานใบใหญ่ค่ะใบลวดลายสวยๆค่ะ
เดี๋ยวเราก็ลดราคาจริงๆ
หลายแบบ
ถ้าดูในห้างราคาผมว่าน่าจะ
ไม่ไม่มีนะคะยี่สิบห้าบาทนี้หายากนะคะ
ไม่ไม่มี
ค่ะเซรามิกไม่มีนะคะมีร้านนพโพธารามเนี่ย
เออ
จ.จานดี้ดีนี่นะคะ
ฮะจอ
น้องโบเซรามิกเนี่ยค่ะถูกแน่นอนค่ะ
ฮะ นี่ฮะลวดลายหลายอย่างยี่สิบห้าบาทนะ ยี่สิบห้าบาทครับทุกคนครับ ดูสิ
ซื้อแล้วเหมือนได้เปล่านะ
อันนี้เหมาะสำหรับใส่ใส่ผลไม้เนาะ
ใช่ค่ะ
ใส่ผลไม้ใส่
ได้หมด
อาหารใส่ไก่ทอดใส่อะไรต่าง
ใช่
ๆนะครับ
สวยๆมีลวดลายก็มีค่ะเป็นแล้วแต่เราจะเอาแบบไหนสวยๆนี่เป็นสีก็มีนะคะนี่เป็นสีก็สวยเห็นไหมคะเนี่ยเนี่ยเป็นสีเนี่ยสวยเห็นไหมคะเนี่ย
อืม ครับผม อืม
เนี่ยสีเนี่ยสวยมาก
ใช่นี่ก็สวย
ค่ะสวยค่ะ
นี่ก็